เฮ็ดหยังล่ะสู มึงตายเนาะ ตายแน่บ่
ไอ้
อุ้ย ก็จังไห้ได้ล่ะเนาะ กูก็เฒ่าสิตาย กูก็ยังเป็นจังซี่อยู่ กูสิไปหาเด็กน้อยสองโตนั่นอยู่ในฮ่ม มันสิจื่อกูได้บ่ว่ากูเป็นไผนี่ เฮ้ย
โอ้ย เฒ่า
อิหยังอะ
เฮ็ดส้มมากินบักขามนะเว้ย ข่อยสิขึ้นบักขาม
เฮ็ดส้มมากินบักขาม มันเป็นแนวใดเฮ็ดส้มมากินบักขาม ข่อยเห็นแต่เฮ็ดแจ่วมากินส้ม
บ่ โอ้ย ข่อยหลงไป
โอ้ย เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเลยเจ้า
บักขามน้อยหลายแฮงวะ
เป็นหยังอยากกินส้ม แพ้ท้องแทนเมียบ่เจ้า
แพ้ท้องจั่งใด๋ ข่อยอยากจึ๊บแล้วก็ อ้า โอ้ย
โอ้ย จิแม่ เอ้ย อิหยังเด็กอีแม่ก็มาดาวอีก
โอ้ย
มันจ่มให้คู่มื้อคู่มื้อคู่มื้อบ่ อัน สำนึกในสมองแน่บ่ สมองน้อยๆนี่
โอ้ย
หรือมันมีแต่ขี้เลื่อยบ่ในสมองเจ้าหั่น
ขี้เลื่อยหยัง คนเฮาบรรยากาศมันนี่ก็เป๊กแล้วเนาะ
สิมาเป๊กหยัง บรรยากาศดีๆแบบนี้บ่มีคนอยู่
โอ้ย บ่ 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 บ่
มันเล่นบักนี้ดีกว่าเฒ่า
บ่
บ่จังได๋ บรรยากาศดีเด้เฒ่า ลมเย็นไวๆพุ้น ลูกก็บ่อยู่
เฮ้ย
เฮ้ย อิหยัง
ตายแต่แนวเดียว
เอ้า จักเฮ็ดจักเทื่อเขาบ่ มีแต่เฮ็ดตายแต่แนวเดียว
บ่ โอ้ย เป็นตาแสบ
ขึ้นติล่ะ สิไปเฮ็ดแจ่วให้ ขึ้นติล่ะ
ขึ้นก็สิขึ้นตัวบาด
โอ้ย
โอ้ย ตาแสบเว้ย บอกมาน้ำลายไหล
เฮ็ดหยังล่ะสู มึงตายเนาะ ตายแน่บ่
ไอ้
อิหยังล่ะนี่ แม่งอิหยังล่ะแนวนี่
อุ้ย ผ้าขาดทำ ผ้าขาด เจ้ามาอีหยังแนวนี่
เจ้าเฮ็ดอีหยังของเจ้าแม่ ฮะ
รุ่นใหม่หันว่าตัว มึงเป็นรุ่นใหม่ มึงจั่งใดจั่งสิมาตื่นกู
โอ้ย โอ้ย แค่จนหักเว้ย
แค่จนหักจนเพ
จักเฮ็ดแม่งอีหยัง ปีศาจยุงบ่แนวนี่
โอ้ย
โอ้
เป็นคนสมัยใหม่แท้ๆ ยังซั่นตื่นจนย้านกูจนแค่หักแค่เพก็โพดได้หมู่สู
โอ้ ทันสมัยให้ว่าเจ้า
ห่วย
โอ้
เอาเฮ็ดบ่เฮ็ดคือในคลิปมันเฮ็ดบ่เต้นมึง อันมนุษย์ยุงเฮ็ดเต้นจังไหน
เทิด เทิด เทิด
ได้การแฮงแม่กู ได้การแฮง โอ้ย
เทิด เท่ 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 เท่
โอ้ย มักย่องปานหยังโอ้ย
นี่บ่
ฮะ
โทร 1169 ไปศรีมหาโพธิ์ด่วน
โอ้ย ผมผ่านแฮงแม่กู
จังสั่นละหมู่สูนั่น